กลับมาที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์นะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าคู่มวยรอบมาราธอนทั้ง 8 คนนั้นใครเจอใครครับ 1 จะเจอกับ 2 3 เจอกับ 4 5 เจอกับ 6 และ 7 เจอกับ 8 คู่แรกมาแล้วครับต่อย 3 ยกนะครับ เริ่มแล้วครับ นี่เป็นคู่แรก ยกที่ 1 ครับ ชิงเงินรางวัล 300,000 บาทครับ ถ้าหากว่า ไม่น็อกกันนะครับผู้ชนะนั้นต้องต่อย 9 ยกครับถึงจะเป็นแชมเปี้ยน กางเกงแดงนี่ เลิศศิลาชุมแพทัวร์นะครับกับ รีรอไม่ได้นะครับ มวยรอบมาราธอนเงินล้านนี่เพราะว่าต่อยแค่3 ยกโดนขวาหล่นไปแล้วครับ ไม่นับครับโชคดีครับ อันตรายนะครับ นี่เพชรทักษิณ ส.ธรรมเพชรนะครับเมื่อสักครู่ที่โดนหมัดลงไป เจอกับแก้วแฟร์แท็กซ์นะครับมวยจากชัยภูมิ เพชรทักษิณนี่มวยพัทลุงครับ โอ้โหนาทีวิกฤตครับ ข้อมูลสับสนเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเวลานั้นสั้นเหลือเกินแล้ว น้ำเงินไตรจักรนะครับไม่ใช่แก้วแฟร์เท็กซ์ กางเกงแดงนะเพชรทักษิณครับ อายุ 22ไตรจักร 21 ครับมวยโคราช มายกนี้ เพชรทักษิณรับไปเยอะครับ ปีกลองน่าอาจจะ เร้าใจครับเพราะว่ามัน มวยรอบนี้นั้นต่อยกัน3 ยกนะครับ ต้องกลับมาเป็นฝ่ายไล่ครับเพชรทักษิณ หมดครับหมดยก
ก้มหน้าฝ่าฟันกันวันนี้ ลืมตาอีกทีมีวัน ใหม่ เมื่อไม่ท้อยอมไม่แพ้ สู้ต่อไปให้สุดแรงเห็นไหมแสงเรืองรอง ส่องความฝันอันสดใส
เท่อย่างมีสไตล์สู่โลกแห่งอนาคต เติมพลังสีสันให้กับชีวิต หมวกกันน็อกอินเด็กซ์ หมวกกันน็อกที่ได้รับมาตรฐานจากนานาประเทศ
น่าทานจังเลยครับลูกพี่ ลูกพี่ฝีมือไม่ตกเลยนะครับเนี่ย
ใหม่เกี๊ยวกุ้งจากซีพี
กลับมาชมกันต่อนะครับชมภาพช้าครับ โดนฮุกขวานะครับ เพชรทักษิณ ไตรจักร ศิษย์จอมไตรนี่ปีนี้อายุ 21 มวยโคราชนะครับ เป็นนาทีวิกฤตที่เพชรทักษิณพยายามจะประคองตัวให้รอดจากการ ถูกน็อกในยกแรกไปได้ก็ตื่นเต้นครับ นี่คือ ศึกไก่ย่าง5ดาวมวยรอบมาราธอนเงินล้านนะครับ ผู้ชนะเลิศจะคว้าเงินรางวัลเป็นเงินสด 300,000 บาท ขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานคณะผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนยก2ครับจับตาดูครับว่าใครอยู่ใครไปครับ
มาชมกันต่อบนเวทียกสองเพชรทักษิณเดินบุกแล้วไม่บุกไม่ได้ต้องชุกลุยเลย อาวุธนี่ทุกลูกเลยมีทั้งศอกเสิร์กด้วยแต่ว่ายกแรกโดนไตรจักรล่อลงไปแล้วนะครับ เพชรทักษิณเดินบี้แล้ว ชกกันแค่3ยกมวยรอบมาราธอนเงินล้านไก่ย่าง5ดาวชนะเลิศรับไป 300,000 รองชนะเลิศ 200,000 บาทผู้เข้าไปชิงต้องโอ้โดนขวาทีเดียวเลยนะครับเพชรทักษิณ
โดนครับ รอดจากการถูกนับในยกแรกแต่ว่าตอนนี้โดนแล้วครับ สถานการณ์ลำบากเลยครับ เพชรทักษิณ ไตรจักรนั้นแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทประเทศไทยนะครับ เพชรทักษิณนั้นแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทสภามวยไทยโลกครับ
เมาแล้วเมาแล้วนะครับเพชรทักษิณ ยกนี้ยกสองเมาแล้วไตรจักร ใส่ใหญ่เต็มที่เลยไปแล้วนะครับ ยังไม่นับ
สถานการณ์ย่ำแย่แล้วครับ
มาตอนนี้เพชรทักษิณนี่เมาแล้ว
ยังไม่ฟื้นนะครับ
ทำท่า จะจำบ้านเลขที่ไม่ได้แล้วเพราะว่าแม่ไตรจักร ชก3ยกพระเอกเลยนะครับได้นับยกนี้แล้ว
คนที่ชนะน็อกถือว่าได้เปรียบเพราะจะได้พักนานครับไม่ต้องใช้แรงเยอะ แต่ถ้าหากว่าสู้กัน3ยกชนะคะแนนนั้นก็เหนื่อยมากมากกว่าที่จะน็อกคู่ต่อสู้
แม่มวยรอบมาราธอนนี่ มวยหมัดนี่อย่างคราวที่แล้วก้องพิภพเพชรยินดีที่โคราชก็คว้ารางวัลไปแล้วนะครับเพราะว่าหมัดแรง
ต้องขอบคุณ CPF นะครับ ที่ให้การสนับสนุนนอกจากรายการใหญ่วันนี้แล้วสินค้าราคาถูกครับมีจำหน่ายที่นี่รีบมาครับท่านที่ต้องการได้ของถูกและมีคุณภาพ
ดูแล้วชกสบายแล้วนะครับไตรจักรเพราะว่าตุนคะแนนไว้ยก2นี่ซัดไป2แต้มแล้ว เพราะเพชรทักษิณนี่ถูกนับไปด้วย ซ้ายอีกหมัดหนึ่ง แม่ โอ้โห กันหมัดไม่อยู่ทางเพชรทักษิณ
ยังดูว่าการทรงตัวของเพชรทักษิณนั้นยังไม่ดีนะครับ ไม่ต้องยื้อเวลาครับคนโดนนับต้องยื้อเวลาให้ผ่านยกนี้ไปก่อนครับเพื่อไปแก้ไขเอายกหน้า นี่22 ปีจากพัทลุงนะครับ เพชรทักษิณ ส.ธรรมเพชร
ชกสบายเลย เพราะว่าตุนหมดยกที่2
ฮะทวีวัฒน์ <laughs> เคลมง่าย ใจเร็ว เลือกเคลมง่ายจ่ายเร็ว เลือกประกันภัยไทยวิวัฒน์เถอะครับ
ความสุขที่สัมผัสได้ อินโนวาใหม่ สัมผัสแห่งคุณค่า
เดี๋ยวไหนวะ เดี๋ยวทรนง
เกี่ยวไวเกี่ยวสะอาดทุกสภาพนาเสียหายน้อยเดียวทรนงจากไทยเสียงยนต์การเกษตรเราทำทุกสิ่งเพื่อเกษตรกรไทย
พวกเราครับ
ชมภาพช้านะครับ โดนฮุกขวาครับหลังจากที่ยกแรกนั้นโดนไปหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้ถึงนับเลยครับ แล้วหลังจากนั้นครับดูครับ ไตรจักรศิษย์จอมไตรครับมวยโคราช ก็ต้องการจะเช็คบิลเลยครับเพราะว่าไม่ต้องการเหนื่อยในยกที่สาม เพชรทักษิณก็ประคองเอาตัวนั้นรอดออกมาได้แล้วนะครับจากการโดนน็อกในยกที่แล้วเหลืออีกหนึ่งยกครับ หลังชนกำแพงแล้วครับ เพชรทักษิณ ส.ธรรมเพชร ขอบคุณคุณไพศาลจงบรรจเจริญครับกรรมการผู้จัดการบริษัท CP เมจิจำกัดนมเมจิพาสไลไก่ย่าง5ดาวไทยสด CP อาหารพร้อมทานแช่แข็งตรา CP บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้คุณกวีขอไพบูลย์ประธานบริษัทไทยสโตเลตแบตเตอรี่จำกัดมหาชนชมกันต่อครับจบแบบไหนครับมวยรอบมาราธอน เงินล้าน
มาเหลือ3 นาทีสุดท้าย ที่จะต้องทำอะไรก็ต้องทำให้ได้แล้วยกนี้เพราะว่าถูกนับไปแล้วเนี่ย เสียไปแล้ว2 แต้มแล้วมวย3 ยกนี่ถ้ายกนี้ไม่ได้นับคือร่วมไม่ได้นับไม่ได้น็อกนี่โอกาสนี่ เป็นรองชัดเจนเลย กรรมการผู้ห้ามคือขวัญรัตนรังสีจากลุมพินี
สถานการณ์ของเพชรทักษิณนั้นถือว่า ไม่สู้ดีนักนะครับ อาวุธมีสองอย่างครับที่จะพลิกผันไปได้ หมัดกับศอกเท่านั้นแหละครับ
แม่ดูแล้ว ลำบากเพราะว่าไตรจักรนี่ประเภท หมัดแรงอยู่แล้วด้วยเพชรทักษิณไม่ใช่เป็นมวยหมัดและยิ่งมาโดนนับด้วยแล้ว ต้องทำการบ้านอีกเยอะเลยและเหลือเวลาอีกใกล้เข้ามาเต็มทนแล้วด้วย พอจบคู่นี้ไปแล้วก็คู่ที่2ระหว่างแก้วแฟร์เทคกับเฉลิมเดชอินฟินิตี้
ไตรจักรนั้นไม่เสี่ยงแล้วนะครับไม่เสี่ยงที่จะแลกแล้วครับ ต่อยไปแบบ ป้องกันตัวและคุมรูปทุกอย่างเอาไว้ให้หมด เพื่อจะเป็นผู้ชนะ ผ่านเข้ารอบ
แล้วก็มวยรอบนี้นี่ น้ำหนักที่พิกัดกันไว้นี่129 ปอนด์นะครับใครเกินใครขาดนี่ต้องขอบคุณอาจารย์เพียรสวิชาด้วยที่ให้น้ำหนักมาชัดเจนเลยทีเดียว ว่ากันว่ามวยรอบนี้ที่เขา เกจิต่างๆคุยกันไว้เนี่ยเขาบอกว่ามวยตัวเก่งก็คือจอมทอง ชูวัฒนะลูกศิษย์ของเฮียงหมอว่างั้น
แต่ดูแล้วไม่แน่นะครับ
เพราะว่าชก 3 ยกอะไรๆก็เกิดขึ้นได้
มวย เป็นไปได้หมดนะครับ ที่ว่าแน่แน่นั้น ไม่แน่แล้วครับ อย่างที่โคราชที่ ท่านได้เคยผ่านสายตาไปแล้วนั่นก็พลิกผันอย่างแรง
ใครๆก็มองว่าแสนชัยสองคิงตานี่ตัวเก่งแต่ว่าปรากฏว่าตกรอบไปเลย นี่แหละของมวยรอบเงินล้านไก่ย่าง5
มีข้าง
ดาวเป็นมวยรอบมาราธอน
ที่โคราชนั้นว่ากันว่า มีคนบอกว่าแสนชัยนั้นนอนมา สุดท้าย
ไปเลยไป
นอนแบบมีพระนำ
ไม่ได้เข้าชิงด้วยนะไม่ได้เข้าชิงด้วยแล้วมาหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
จะคุ้มค่าแค่ไหน ถ้าสายลมแห่งความสุข อยู่ตรงหน้าเราเสมอ
ความสุขเหนือระดับ Hilux Vigo 4Runner
ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ทรงนำความสุขสวัสดิ์ศรี เฉลิมชนพรรษาพระภูมิ สดุดีขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายพงศ์วิเศษไพฑูรย์บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
ชมภาพช้านะครับ โดนฮุกขวาครับดูครับหงายท้องเลยครับ ฮุกขวาเนี่ยครับโอ้โห
ร่วงเลย
เต็มคางนะครับ
โดนนับเลยรอดจากยกหนึ่งมาโดนยกสอง เนี่ย
ยกหนึ่งโดนแต่ไม่โชคดีครับที่ไม่โดนนับครับหลังจากนั้นก็ไตรจักรก็
เป็น
เตรียมครับอยากจะไม่อยากเหนื่อยมากครับเพราะว่า3 ยกที่ต่อยมวยไทยเหนื่อยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ น็อกไม่ลงครับ ต้องชมครับชมเพชรทักษิณถึงแม้ว่าจะโดนหนักก็ยังประคองจนกระทั่งไม่โดนน็อกพักแป๊บนึงครับ
รู้สึกอุ่นใจมากเลยค่ะ ที่มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินของ 3K แบตเตอรี่ เจ้าหน้าที่สุภาพเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องให้คอยนานด้วย เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนดึกๆไม่กังวลเรื่องรถเสียแล้วค่ะ
อุ่นใจเมื่อใช้ 3K
ก้มหน้าฝ่าฟันกันวันนี้ ลืมตาอีกทีมีวัน ใหม่ เมื่อไม่ท้อยอมไม่แพ้ สู้ต่อไปให้สุดแรง เห็นไหมแสงเรืองรอง ส่องความฝันอันสดใส
เท่มีสไตล์สู่โลกแห่งอนาคต เติมพลังสีสันให้กับชีวิต หมวกกันน็อกอินเด็กซ์ หมวกกันน็อกที่ได้รับมาตรฐานจากนานาประเทศ
กรรมการก็ชูมือให้ไตรจักร ศิษย์จอมไตร เป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ นี่แหละเพราะว่าได้นับยก2ไว้ด้วย แล้วก็คู่ต่อไปก็เตรียมเลยแก้วแฟร์เทคกับเฉลิมเดชอินฟินิ